เขาบอกว่าเราจะต้องเจอภูเขาห้าลูกก่อน
นั่นไงภูเขาห้าลูก
แล้วเสือชูห้านิ้วอ่ะ
ไอ้เสือชูห้านิ้วจริงด้วย
ก็จะมีนกร้อง
ใหม่ตะวันมันชีมิกซ์รวมห้าวัตถุดิบจากธรรมชาติ อร่อยดีมีประโยชน์
Control ได้ทุกสถานการณ์ ใหม่ Men's Biore Oil Control สำหรับเรื่องมันๆบนใบหน้า มี Mineral Clay ช่วยดูดซับความมัน รู้สึกว่าหน้าไม่มันนานเป็นสองเท่า มั่นใจสุดๆ
Men's Biore, man-made.
ถึงเวลาของกางเกงผ้าอ้อม Huggies Pull Up Pants ใหม่สวมง่ายให้ลูกหัดดึงขึ้นดึงลงด้วยตัวเอง และปกป้องเหมือนผ้าอ้อม ให้ลูกพร้อมเผชิญโลกกว้าง
Huggies Pull Up Pants กางเกงในตัวแรก
ข่าวเด็ดกันนะครับบก
ข้าวไก่ย่างบูโกกิจากเชสเตอร์กริลเสิร์ฟพร้อมไก่หมักย่างสุกสไตล์เกาหลี พิเศษเมนูชุดข้าวบูโกกิพร้อมเป๊ปซี่เพียง หกสิบเก้า บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
Good morning เริ่มวันใหม่ด้วยความสดชื่นกับดาลี่ ดาลี่จับหลักลีลาสดชื่น มาใส่ถ้วยสนุปปี้ Freshie Morning Set ฟรีเมื่อซื้อดาลี่แพ็คคู่รีบก่อน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
Yamaha, the automatic leader.
ขอมิรินดาหน่อย ขอฝาด้วยนะ
มิรินดาแจกสะใจได้ทั้งคู่ พร้อม เอ็ม พี สาม รุ่น เค ไฟ
รีบส่งฝามาลุ้นก่อน สิบห้า มีนาคมนี้
ดูรายละเอียดจากโปสเตอร์
จับครั้งแรก สองกุมภาพันธ์นี้ รีบส่งมานะครับ
เหยื่อ โศกนาฏกรรม อุทาหรณ์ ศรัทธา ชัยชนะ และจินตนาการ ค้นหาแรงบันดาลใจของผู้หญิงคนนี้กับเรื่องสำคัญบุคคลสำคัญในคืนนี้กับสายสวรรค์หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ชีวิตคนมีเรื่องให้ค้นหาทุกวินาที
แล้วคุณจะแปลกใจเมื่อใช้โฟมล้างหน้า Pond's White Beauty Detox ไม่เพียงทำความสะอาดผิว แต่ยังให้ผิวสะอาดและดูขาวใสยังเป็นธรรมชาติ โฟมล้างหน้า Pond's White Beauty Detox
การออกพบลูกค้านั้นทำให้เรามีโอกาสได้คุยถึงปัญหาต่างๆกับลูกค้าโดยตรง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
สวัสดีค่ะจากดีแท็ใช่ไหมคะ
วันนั้นนะมีคุณป้าคนหนึ่งเข้ามาถามผมพูดตรงๆว่าผมฟังป้าพูดไม่รู้เรื่องเลย ผมพูดไทยได้แค่
ได้ครับ จะจะจะไทยครับ
แต่เราก็ไม่ละเลยกับปัญหาของลูกค้ากลับมาก็ให้ทีมงานช่วยแปลให้ฟัง จะได้จัดการให้ไม่ตกหล่น
จะจะไทยครับ รอด้วยครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่มีค่าที่สุดคือน้ำใจ ธนาคารไทยพาณิชย์ เชื่อมั่นและชื่นชมน้ำใจคนไทยมาตลอด หนึ่งร้อย ปี
ผมเป็นเป็นดามาจากญี่ปุ่น นามาจะให้ความสดชื่น
สำหรับความสดชื่นแท้แบบญี่ปุ่น
อย่าไทยกุ๊ก
ตามหานามาชะที่ร้านค้าทั่วไปได้แล้ววันนี้ คิริน
ความสุขอยู่ใกล้ตัวกับรสชาติซีฟู้ดถึงใจ ราดน้ำจิ้มถึงรสใครลองต้องซีดใหม่มันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหยักเลรส spicy ซีฟู้ดเฮ้ย เลความสุขง่ายๆใกล้มือ
ชาติพันธุ์ที่ถูกแปลงเป็นสินค้า
เขาให้แต่งป้าตั้งสิบล้านป้าก็ไม่เอา ป้าก็ไม่ให้ไป
สิทธิความเป็นมนุษย์ที่สูญเสียเพื่อตอบสนองกับการท่องเที่ยว
เอาคนตีตั๋วห้าร้อยบาทเข้าไปดู แล้วก็กลับแล้วเขาไปทำแบบ ฮิมันซูเป็นสวนสัตว์มนุษย์
ติดตามชมถอดรหัสเวลาใหม่เสาร์นี้สองทุ่มสามสิบนาที
นับถอยหลังสู่วินาทีชีวิต นาทีต่อนาที หัวใจเริ่มเต้นถี่แรงขึ้นแรงขึ้น ดวงตาเปิดกว้าง ไอทีวีเชิญคุณร่วมเหตุการณ์ระทึกโลกครั้งสำคัญก่อนทุกสิ่งจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีวันหวนคืน ตื่นเต้นเสมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริง กับชั่วโมงโลกตะลึงในสารคดีชุด Zero Hour ระทึกพร้อมกันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้สี่ทุ่มสิบนาทีทางไอทีวี
I love you.
สดชื่นแบบคน in love Tropicana Twister
ขอบคุณ ทุกอย่างที่โลกสาดใส่ ขอบคุณ งานที่มีมากกว่าเวลา ขอบคุณ ปลายทางที่ไม่มีใครไปถึง ขอบคุณ ความเครียด และขอบคุณสำหรับโอกาส ขอบคุณทุกอุปสรรคที่ผลักดันให้ผมก้าวไปอีกขั้น นิสสันนาวาร่าใหม่ นิสสันนาวาร่า
เตาแก๊สอัตโนมัติ Lucky Flame ด้วยคุณภาพและมาตรฐานให้ความแข็งแรงทนทาน
ทั้งหมดนี้เตาแก๊สอัตโนมัติ Lucky Flame ให้คุณได้และที่เหนือกว่ายังรับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊สนานถึงห้าปีทุกรุ่น
Lucky Flame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
Good morning เริ่มวันใหม่ด้วยความสดชื่นกับดาลี่ ดาลี่จับหลักลีลาสดชื่นมาใส่ถ้วยสนุปปี้ Freshie Morning Set ฟรีเมื่อซื้อดาลี่แพ็คคู่รีบก่อน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
เพลงแห่งความตาย
เพลง Glooming Sunday นะคะมีคนนำเพลงนี้มาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตและคนจำนวนกว่า สองร้อย คนจากทั่วทุกมุมโลกได้ฆ่าตัวตายหลังจากฟังเพลงนี้ค่ะ
แล้วผมก็หยิบคัตเตอร์ที่เตรียมมาเองเนี่ยเชือดข้อมือเข้าไป เราอยากตาย
และความหมายของการมีชีวิต
แม่ผมก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะผมก็ยังไปบอกแม่อย่าตายเลยบอยขี้เกียจไปงานศพแล้วมัน พูดด้วยความแบบ
บางกอกรามา
อีกสักครู่ติดตามชมรายการสยามศิลปิน
ยิ่งใหญ่